ช่วงที่สองครับของคิวทอง OnTV โดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับช่วงนี้ครับกลับมาพบกับกูรูของวงการสอยคิวเมืองไทยครับคุณศักดารัตนสุบรรณครับ
ครับผมนะฮะก็ก่อนจะไปพบกับกูรูนะครับใครที่อยากไปดูฟุตบอลแบบกูรู
ครับ
นะครับก็ไปที่อังกฤษกับพวกเราในเกมแดงเดือดนะครับลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบเก้านะเดินทางสิบเก้ากลับวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะครับหมายเลขโทรศัพท์ตามด้านล่างนี้ทั้งสองเบอร์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า เก้านะฮะแล้วก็ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้าครับนะฮะก็แปดวันห้าคืน
ครับ ใช่โทรมาได้ครับก็ช่วงนี้ครับกำลังเก็บเกี่ยวเลยฮะทั้งสองทีมฮะกำลังเก็บเกี่ยวคะแนนนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลครับ
แฟนๆนะฮะ ครับผม ใช่ฮะ
กำลังทำคะแนนขึ้นมา
โอ้โหแต่อย่างนี้เนี่ยทัวร์ถอนเต็มเลยนะฮะจะเป็นลมตายครับโอ้โหก็ฝากไปด้วยแล้วส่วนแฟนๆนะครับที่พูดคุยผ่านกับแอดมินของเราทาง
ครับ
เฟซบุ๊ก ของเรานะฮะ ถามมาในเรื่องของการทำทัวร์ไปดูสนุกเกอร์นะครับซึ่งเราขอขอใช้เวลาตรงนี้เพื่อเพื่อคุยกับแฟนๆให้มากกว่านี้นะครับถ้า
อ่า ครับ
ขอยืนยันเลยครับถ้าได้สักยี่สิบท่านหรือว่าปริมๆเนี่ยเมื่อไหร่เราจัดแน่นอนนะครับตอนนี้มีสนใจมาสิบกว่าท่านแล้วนะครับ
อ่าครับ
ก็เข้าใจตรงกันด้วยก็คือการทำทริปอย่างเงี้ยมันต้องสักยี่สิบ
ครับ
แล้วก็ต้องเข้าเข้าใจด้วยว่าตั๋วที่ Crucible Theatre เนี่ย ไม่ว่าท่านจะดูคู่ไหนนะฮะผมว่ามันสุดยอดอย่างนั้นไปซึมซับบรรยากาศกัน
ใช่ ครับผมครับ
นะครับก็ฝากไปด้วยนะฮะเอาละครับไปดูคุณศักดาช่วงนี้ครับกับเล่าขานตำนานคิวครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับสำหรับรายการ ยู เค Championship นะครับซึ่งมีนักกีฬาไทยเราห้าคนลงแข่งขัน แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายว่าเราไปไม่ถึงไหนนะครับ โดยเฉพาะต๋องสิทธิ์ฉ่อยซึ่งถือว่าสำคัญกับ ตัวเขาเองเลยเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่ใหญ่ รองจากรายการชิงแชมป์โลกแต่โชคร้ายครับต๋องมันอยู่อันดับท้ายๆ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยดังนั้นเนี่ยจึงต้องเจอกับมือท็อปสิบหกของโลก ต๋องนั้นเจอกับอดีตแชมป์โลกปี สองพันห้า จอห์นฮิกกิน แล้วก็ทำท่าจะมีฮึดนะครับต๋องเพราะสามเฟรมแรกนั้นออกสตาร์ทนำนำชอนเมอร์ฟี่นะครับชอนเมอร์ฟี่นำชอนเมอร์ฟี่ไปสามต่อศูนย์เฟรม แต่ว่า ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหกเฟรมต่อมานะครับ ต๋องนั้นแพ้กับชอนเมอร์ฟี่แบบย่อยยับเลย ก็เลยกลายเป็นว่าต๋องของเรานั้นตกรอบแรกแพ้หกต่อสาม ในขณะที่นพพลแสงคำหรือว่าหมูปากน้ำแม่ต้องบอกว่า ก็เจอ กระดูกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปไม่รอดเหมือนกันก็ ตกรอบแรกเหมือนกันในขณะที่แมนนครปฐมนั้นแหมเจอ ของแข็งเลยครับ เพราะว่า เข้ามาใหม่เนี่ยต้องไปเจอกับมืออันดับสูงอย่างสจวตบิงแฮมนะครับก็เลยโดนไป หกศูนย์ ชนิดที่ไข่ไม่แตกเลย นะครับส่วนรัฐยุนทินโยธารักษ์ก็เช่นกันเราแพ้ ในรอบแรกทุกคนยกเว้นเดชวัฒน์พุ่มแจ้งครับ แม้แต่เอฟนครนายกก็แพ้ในรอบแรกแพ้โรบินฮอล หกต่อห้า มีเดชวัฒน์เท่านั้นที่หลุดเข้าไปรอบหกสิบสี่ แล้วก็ไปเจอกับไมเคิลโฮนะครับขณะที่ บันทึกเทปอยู่นี้นะครับยังไม่ทราบผลการแข่งขันว่า เดชวัฒน์จะผ่าน โฮไปได้หรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าผ่านเข้าไปได้เนี่ยเดชวัฒน์เนี่ยอันดับโลกในฤดูกาลหน้าเนี่ยต้องพุ่งพรวดแน่ครับเพราะว่าฟอร์มดีกว่าทุกคน ครับ สำหรับกรณีเด็กไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหมูปากน้ำเป็น รัชโยธินโยธารักษ์นะครับหรือว่าเอาแบบ เอฟนครนายกหรือเดชวัฒน์แจ็คสระบุรีก็ตามถ้าหากว่าเจอกับมืออันดับสูงๆของโลกเนี่ย มักจะออกอาการ คือตื่นเต้น ถึงแม้ว่าเอฟเราจะเคยชนะรอนนี่นะครับในรายการเยอรมันโอเพ่นแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า จะชนะเขาตลอดไปอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นรอนนี่นั้น ไม่มีสภาพเลยก็เลยแพ้ให้กับเทพชยาไปแบบบุดหวิดแหละครับแต่ในขณะที่หมูปากน้ำก็ดีรัชโยธินโยธารักษ์หรือว่าธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์ซึ่งเป็นเด็กใหม่ ถ้าหากว่าไปเจอกับมือรุ่นเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะออกอาการเกร็งนะครับพอเจอกับมือใหญ่เนี่ยเราจะเกิดแหมวางถ้าเป็นมวยก็เรียกว่าไปไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าโดนทั้งทั้งทั้งอาวุธครบเครื่องนะครับดังนั้นเนี่ยเราเจอกับมือระดับต้นๆของโลกเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราแทงไม่ดีเลยผิดกับที่การฝึกซ้อมหรือผิดกับช่วงที่เราเล่นกับมือไล่ๆกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เราต้องกลับมาแก้ไขต้องฝึกจิตใจครับเรื่องของสมาธิเรื่องจิตใจอันนี้สำคัญทีเดียว ถ้าหากว่าเด็กเรานั้นได้ฝึกแบบจีนนะครับเด็กจีนที่เขาฝึกจริงจังอย่างดูช่วงนี้ครับโดดเด่นที่สุดของจีนก็คือเชียวกัวตงตอนนี้แรงมากทำท่าจะแซงเหลียงเวงโบ ขึ้นมา อยู่ในระดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับเซาโกดองก็ต้องจับตาดูว่าเด็กไทยเรา จะไล่ทันพวกนี้หรือเปล่าเราก็เหลืออันดับโลกที่ดีที่สุดตอนนี้ก็เป็นเดชวัฒน์พุ่มแจ้งคนเดียวเท่านั้นครับที่ยืนอยู่ที่อันดับ สี่สิบสอง ของโลกก็หวังว่าฤดูกาลหน้าน่าจะ ท็อป สามสิบสอง ของโลกครับเราก็ได้แต่หวังไว้ว่าเดชวัฒน์จะทำได้ครับ